คณิต Mission ในสัปดาห์นี้ Mister Zero จะมอบภารกิจการคำนวณทางสถิติที่ต้องอาศัยความเร็ว และการวิเคราะห์ข้อมูลไปพร้อมๆกัน เรียกได้ว่าหินสุดๆเลยล่ะครับ มาร่วมลุ้นและสนุกกับภารกิจในวันนี้กับสามผู้กล้ากันเลยครับ
ได้เวลามาสนุกกันในคณิต Mission
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพัชรธรเอื้อกุลอติชาติ ชื่อเล่นชื่อใบพลู อายุ สิบเอ็ด ปีค่ะ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายชยังกูลเทพเรือง ชื่อเล่นชื่อตะวัน อายุ สิบสอง ปีครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชุติการชัยกุลเจริญศิลป์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อเกรซค่ะ อายุ สิบเอ็ด ปีค่ะ ถึงโจทย์จะยาก
แต่เราสามัคคีกัน
พวกเราทำได้
เย้
ยังไงวันนี้ก็ขอให้ทั้งสามคนสามัคคีกันเยอะๆนะครับ เพราะโจทย์ในวันนี้นั้นยากแน่นอน แต่ก็เอาใจช่วยทุกคนครับ ว่าแล้วก็ไปลุ้นกับเกมแรกกันเลยดีกว่า
เรามีหมวกสีเขียว
เรามีหมวกสีเหลือง แล้วก็มีแอลกอฮอล์
เครื่องเขียน อย่าลืมฉีดด้วยนะ
วันนี้เราจะเจอภารกิจอะไรนะ
ขอให้ไม่ยากก็พอ
สวัสดีครับผู้กล้าทั้งสามยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคณิต Mission วันนี้เนี่ยฉันจะมาท้าทายพวกเธอทำภารกิจที่จะต้องใช้สมองในการวิเคราะห์ข้อมูล และก็ยังแข่งกับเวลาอีกด้วยซึ่งพวกเธอเนี่ยอาจจะไม่เคยเรียนมาก่อน พวกเธอจะทำได้ไหมเนี่ย แต่ก็เอาเถอะกว่าที่จะไปถึงภารกิจนั้นเนี่ยพวกเธอจะต้องผ่านการท้าทายความเร็วซะก่อนกับภารกิจแรกของฉันภารกิจคิดเลขเร็ว Speed Quiz
ภารกิจคิดเลขเร็ว Speed Quiz ผู้กล้าทั้งสามต้องตอบคำถามคณิตศาสตร์ ห้า ข้อ ซึ่งมีเวลาข้อละ สิบห้า วินาที และตอบได้ครั้งเดียว โดยจะต้องตอบให้ถูกครบ ห้า ข้อเท่านั้น จึงจะได้ตัวช่วยในภารกิจต่อไป
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ะ
ผู้เข้าแข่งขันทั้งสาม สองสาวกับหนึ่งหนุ่ม ภารกิจแรกของเรานะครับ คิดเลขเร็วในแต่ละข้อจะมีเวลาแค่ สิบห้า วินาทีเท่านั้นในการคิด ห้า ข้อนี้เลือกเล่นข้อไหนก่อนก็ได้ โอเคครับ เลือกเล่นเลยครับ ข้อแรกข้อไหนดีครับ
ข้อหนึ่ง หนึ่ง ข้อหนึ่งค่ะ
สิบห้า วินาทีสำหรับข้อหนึ่ง เวลาจับครับ
หนึ่งร้อยปะ
หนึ่งร้อยหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยเป๊ะ
ตอบไหมครับ ตอบว่า
หนึ่งร้อยครับ
หนึ่งร้อยมั่นใจในคำตอบนะครับ
อืมห้าสิบเปอร์เซ็นต์กัน
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดูคำตอบครับหนึ่งร้อยหรือเปล่า
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยหนึ่งร้อย
คำตอบคือ
หนึ่งร้อยหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อย ถูกต้องครับข้อแรกผ่านไปข้อต่อไปครับเลือกเล่นครับ
ตามลำดับแล้วกัน
สองครับ
สองค่ะ
ข้อสองนะสิบห้าวินาทีจับเวลา มา
สิบบาทเหรียญสิบบาทยี่สิบเหรียญก็คือสิบคูณยี่สิบสองร้อย
ก็เอา
สองร้อย
น่าจะต้องเอาสองหารสองร้อยสิ
โอเค
ใช่ไหม
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยตอบเลยค่ะ
ตอบว่า
หนึ่งร้อย
ตอบมาแล้วครับหนึ่งร้อยเหรียญ เตรียมตัว
หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยไหมหนึ่งร้อยไหมแต่นี่ก็หนึ่งร้อยไปแล้วนะ
หนึ่งร้อยแหละ
ใครจะมาตั้งโจทย์หนึ่งร้อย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 
หลอกแล้วหรือเปล่า
หลอกเราหรือเปล่าหลอกหรือเปล่าล่ะ ดูสิ เก่งมากนะครับ
รู้สึกว่ามันง่ายค่ะเพราะว่าตัวเลขมันไม่เยอะเกินไปแล้วก็สั้นๆด้วยค่ะ แต่ว่าก็กลัวผิดอยู่เหมือนกันค่ะ
ข้อนี้ต้องคิดมูลค่าก่อนครับมีเหรียญสิบบาทจำนวนยี่สิบเหรียญก็นำสิบไปคูณด้วยยี่สิบจะได้เป็นสองร้อยครับจากนั้นแลกกับเหรียญสองบาทก็นำสองร้อยมาหารด้วยสองก็จะได้คำตอบหนึ่งร้อยเหรียญครับคิดเป็นลำดับแบบนี้จะได้ไม่โดนโจทย์หลอกนะครับ
เดินหน้าต่อไปเลือกเล่นครับ
สาม
สาม
สามเลย
เรียงลำดับไปเลยนะ ข้อสาม จับเวลาครับ พามโอ้ยมาเป็นตัวหนังสือ
ตรงหน้าคือสิบสองนาฬิกา หันขวาหกสิบองศาอย่างเงี้ยร้อยแปดสิบถ้าครึ่งนึงก็
สองสิ
สองเหรอ ตอนเห็นโจทย์ตอนแรกก็รู้สึกว่ามันยากอยู่ครับอาจจะใช้เวลานานแต่ว่ามีเพื่อนๆช่วยก็เลยทำได้ครับ
ต้องตอบนะครับ
เอาเลย
ต้องตอบนะครับ
สองค่ะ
นี่ยังยืนเอ๊ะ
มีตัวอย่างมาให้ดู
เรามาดูคำตอบกันครับว่าใช่หรือเปล่า
สอง
สองสองแล้วก็แล้วก็แล้วก็สองนาฬิกา ข้อนี้พี่ใบภูคิดยังไงครับ
วงกลมหนึ่งมีสามร้อยหกสิบองศาแล้วก็มีตัวเลขสิบสอง
ครับ
ตัวก็เอาสิบสองมาหารสามร้อยหกสิบจะได้สามสิบค่ะสามสิบก็คือตรงช่องตรงนี้
ช่องละสามสิบพอมาถึงสองนี่ก็บวกไปสามสิบก็เป็นหกสิบถูกต้องครับ เยี่ยมเลยครับ ผ่านไปครับสำหรับข้อสามครึ่งทางแล้วข้อต่อไปครับข้อสี่เลย
ค่ะ
ข้อสี่ จับเวลาครับ ผ่าน
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
เจ็ด สี่สิบเก้า
ขอตอบครับสี่สิบเก้า
สี่สิบเก้าเรามาดูกันว่าคำตอบนี้คือ
สี่สิบเก้า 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 สี่สิบเก้า
สี่สิบเก้า ข้อสุดท้ายนี่เรียกว่าหนักเลยละคิดดีๆอ่านโจทย์ให้ละเอียดข้อที่ห้า จับเวลา โอ้โห ตัวหนังสือล้วนๆรูปเลขาคณิต
รูปเลขาคณิต
เลขาคณิต ที่ไม่มีมุมและสมมาตรกัน
แล้วเขาบอกมีสองแกนต้องพับได้สองรอบ สองรอบวงกลมมันพับได้ตั้งหลายรอบเลยแต่ว่าวงรีมันพับได้สองรอบอะวงรี
ตอบว่า
วงรีครับ
วงรีแน่นอนวงรี ไม่มีมุม วงรีจะสมมาตรกันไหมคำตอบจะถูกหรือเปล่า
วงรีวงรีวงรี
วงรี ยินดีด้วยนะครับสำหรับภารกิจนี้นะครับทั้งห้าข้อคุณทำได้ผ่านครับ
ข้อที่ห้าเป็นข้อที่ยากที่สุดเลยค่ะเพราะว่าตอนแรกเราก็คิดว่าคำตอบคือวงกลมตะวันบอกว่าวงกลมมันพับได้หลายรอบค่ะเราก็เลยเลือกวงรีค่ะ เอ่อวงรีมันพับได้สองรอบค่ะหนึ่ง แล้วก็สองค่ะถ้าพับอีกรอบหนึ่งมันก็ไม่เท่ากันแล้วค่ะสำหรับภารกิจที่หนึ่งนะคะทีมเราทำได้ค่ะสำหรับภารกิจที่สองก็มาลุ้นกับเราด้วยนะคะ
รู้สึกดีใจมากเลยครับเพื่อนๆน่าจะรู้สึกดีใจไม่แพ้กันครับ ที่ผ่านมาได้ สวัสดีครับ
โอ้โหสมกับเป็นผู้กล้าที่ฉันเลือกมาทำภารกิจในวันนี้จริงๆเลย การคิดเลขเร็วของพวกเธอเนี่ยโดดเด่นหาตัวจับยากมากเลยนะเนี่ย <laughs> ฉันเนี่ยประทับใจมากๆเลยเอาล่ะทีนี้เนี่ยฉันจะมามอบภารกิจสุดท้าทายพร้อมทั้งตัวช่วยสุดพิเศษให้กับพวกเธอพวกเธอพร้อมที่จะไปประลองสมองกันหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
เยี่ยมมากๆเลยแล้วไปลุยกันเลยกับภารกิจที่สองภารกิจท้าสมอง Brain Challenge
ภารกิจท้าสมอง Brain Challenge ผู้กล้าทั้งสามต้องช่วยกันทำภารกิจที่ต้องใช้ทักษะทางคณิตศาสตร์ให้สำเร็จภายใต้เงื่อนไขที่กำหนดเพื่อสิทธิพิเศษในภารกิจสุดท้าย
สวัสดีกันอีกหนึ่งรอบขอต้อนรับสู่ภารกิจที่สอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผู้กล้าทั้งสามภารกิจนี้มีชื่อว่าตามล่าหาค่ากราฟ หน้าที่ของพวกเธอก็คือวิเคราะห์ข้อมูลการฉีดวัคซีนที่เห็นในเอกสารและสร้างมาเป็นกราฟเส้นสรุปผลการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า สามเดือน ซึ่งแน่นอนว่าผู้จะเห็นปุ๊บเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะทำได้เลย เพราะว่ามันจะมีทั้งของจริงแล้วก็ของหลอก ถ้าเกิดพวกเธอสร้างกราฟผิดเนี่ยพวกเธอก็จะงงกันเอง เพราะว่าหลังจากที่พวกเธอหาค่ากราฟแล้ว พวกเธอจะต้องตอบคำถามกับผู้ช่วยของฉันให้ถูกต้องทุกข้อถึงจะทำภารกิจนี้ได้สำเร็จ ภารกิจนี้เนี่ยพวกเธอมีเวลา สิบ นาทีนะอ่ะภารกิจที่แล้วพวกเธอทำมันสำเร็จ ภารกิจนี้ฉันจะเพิ่มเวลาหาค่ากราฟอีก ห้า นาที รวมเป็น สิบห้า นาที งั้นเราไปลุยกันเลย
นอกจากข้อมูลนั้นแล้วนะครับก็จะต้องมีอุปกรณ์ใช้สำหรับสร้างกราฟ มีไหมพรม หมุด แผ่นป้ายสำหรับเขียนอะไรบางอย่าง อุปกรณ์ที่เห็นอยู่ในกล่องนี้มีทั้งของจริงและของหลอก เริ่มจับเวลานะครับ
เออเป็นการสร้างกราฟเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ใน สาม เดือนครับตอนแรกก็ไม่ค่อยเข้าใจครับเพราะว่ารู้สึกว่ามันยากมากครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง
ต้องลดลงทีละ หนึ่งพัน
หนูเคยสร้างกราฟมาก่อนค่ะ หนูเคยสร้างที่โรงเรียนค่ะ เราหาแต่ละเข็มก่อนไหมว่าทั้งหมดมันเท่าไหร่
คิดทั้งหมดนี้แล้วค่อยไปไว้ด้านบน
เดี๋ยวเราคิดมกราก่อน
เราได้แบบกราฟแล้ว
เดือนนี้ต้องเป็นมกรากุมภามีนา
พิธีวันคิดอะไรอยู่ครับ
รวมจำนวนคนที่ฉีดในเดือนกุมภาครับ
ของเดือนกุมภาใบพลูกำลังคิดอะไรอยู่ครับ
อ่ากำลังคิดสรุปทั้งหมดของเดือนมีนาเป็นเข็มหนึ่งค่ะ
ผมก็จะคิดเดือนมกราใบพลูก็จะคิดเดือนกุมภาแล้วก็เกรซจะคิดมีนาครับ
ได้มาแล้วครับสามเดือน
โอเค ถูกแล้ว เข็มอะไร เราเขียนเข็มอะไร
เข็มสอง
เข็มสอง
เดี๋ยวเราเขียนเข็มสามการทำกราฟมันไม่ค่อยยากมากครับเพราะว่าเออมันเป็นการบวกลบคูณหารแล้วก็เป็นการทำกราฟอย่างเดียวครับ
โอเคครับจะให้ปักเข็มอะไรก่อน
เข็มหนึ่งค่ะ
เข็มหนึ่งสีฟ้า
มกราค่ะ หกร้อยเจ็ดสิบ
หกร้อยเจ็ดสิบ
ประมาณนี้นะ
มาลงมาอีกนิดนึงค่ะ
ลงอีกหน่อยอ่ะ
พอค่ะพอค่ะ เข็มที่สอง
หนึ่งพันสองร้อยครับ
ต่อไปครับ
เข็มสามค่ะ
เข็มสาม
เจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบครับ
เจ็ดพันแปดร้อยเลยเหรอนี่นี่เจ็ดพัน
ปักได้ไหมคะ
อ่ะมาอ่ะ
สงสัยจะไม่ทันใจครับ น้องๆเลยมาจัดการปักหมุดกราฟเองซะเลย
ภารกิจที่สองทำให้หนูได้รู้จักวิธีการทำกราฟเส้น ไม่เคยเรียนเป็นกราฟเส้นเรียนแต่กราฟแท่งแล้วก็กราฟวงกลมอะค่ะ
พอปักหมุดแล้วน้องๆก็ใช้ไหมพรมตามสีที่แยกไว้พันหมุดต่อๆกันเป็นเส้นกราฟที่สมบูรณ์และสวยงามแบบนี้เลยล่ะครับ
ตัวเลขและกราฟที่เธอทำมายังไม่ใช่ทั้งหมดนะครับต้องตอบคำถามก่อนสองข้อนะครับถึงจะผ่านเกมนี้คำถามข้อแรกคือ
ภารกิจที่สองก็ยากแล้วแล้วก็คิดว่ามันจะจบแล้วแต่ว่ามีภารกิจอีกอันนึงค่ะ
การฉีดวัคซีนเข็มที่เท่าไหร่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ต้องเข็มสาม เห็นไหมเข็มสองมันตกอ่ะ
เข็มสองมันตก
เอ้ยเข็มหนึ่งดิ
ใช่เข็มหนึ่งดิเพราะมันขึ้น
เพราะมันขึ้นอย่างเดียวเลยอ่ะ
การฉีดวัคซีนเข็มที่เท่าไหร่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องตอบว่า
เข็มที่หนึ่ง
เข็มหนึ่ง
เป็นคำตอบที่
เข็มหนึ่งเข็มหนึ่งเข็มหนึ่ง
ถูกต้องครับ ยังเหลืออีกหนึ่งข้อคำถามการให้บริการฉีดวัคซีนเข็มที่สามของเดือนมีนาคมมีจำนวนคนฉีดเพิ่มขึ้นคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของเดือนกุมภาพันธ์ โดยตอบเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง
ก็เท่ากับหารหารกัน
รู้สึกกลัวไม่ทันครับเพราะว่ามันก็ยากอยู่
เหลือแค่สองนาทีถ้าหมดเวลาก็คือไม่ผ่านนะครับ ยังครับยังก้มหน้าก้มตากันอยู่เลยนะครับ
หาเปอร์เซ็นต์ยังไงอะ
จะจะเป็นส่วนหนึ่งร้อยไง
เท่ากับร้อยห้าก็คือได้แค่สามแล้วก็จุดอะไรสักอย่างเพราะว่ามันเหลืออีกสาม
สามสิบวินาที
เอ่มเอ่มเดี๋ยวนะ ช่วยกันคิดหน่อยสิ
เสียงโทรศัพท์นั่นคือหมดเวลา
จากกราฟนี้จะเห็นได้ว่าเข็มที่สามในเดือนมีนาคมนั้นมีการเพิ่มขึ้นจากเดือนกุมภาพันธ์ชัดเจนครับจาก เจ็ดพันสามร้อย เพิ่มมาเป็น หนึ่งหมื่นแปดร้อย ครับเราจะหาเปอร์เซ็นต์ของการเพิ่มขึ้นขั้นแรกก็นำ หนึ่งหมื่นแปดร้อย ลบด้วย เจ็ดพันสามร้อย เพื่อหาว่าเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่และคำตอบก็คือ สามพันห้าร้อย คนครับจากนั้นก็เข้าสู่เทียบเปอร์เซ็นต์ซึ่งก็คือเศษหนึ่งร้อยส่วน เจ็ดพันสามร้อย คูณด้วย สามพันห้าร้อย ก็จะได้คำตอบประมาณ สี่สิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับข้อนี้ถือว่ายากจริงๆเลยล่ะครับ
ไม่เป็นไรครับในภารกิจที่สามผมจะเอาชนะเกมนี้ให้ได้เลย
รับโทรศัพท์จาก Mister Zero เลยครับ
การสร้างกราฟของพวกเธอเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะแต่ว่าพวกเธอดันตอบคำถามไม่ทันเวลาซะงั้นภารกิจนี้ฉันถือว่าพวกเธอทำไม่สำเร็จนะแม่ แต่ก็ไม่เป็นไรนะมันอาจจะยากเกินไปสำหรับพวกเธอฉันเข้าใจเรามาเข้าสู่ภารกิจสุดท้ายกันดีกว่าเพราะว่ามันยังมีภารกิจให้พวกเธอได้แก้ตัวอยู่แต่พร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยกับภารกิจสุดท้ายรหัสเซฟปริศนา Puzzle Code
ภารกิจรหัสเซฟปริศนา Puzzle Code
มาถึงภารกิจสุดท้ายกันแล้วนะผู้กล้า ภารกิจนี้เนี่ยพวกเธอจะต้องใช้ความสามัคคีช่วยกันไขปริศนาเพื่อให้ได้รหัสเซฟสี่หลัก พวกเธอมีโอกาสกดรหัสเพียงแค่สามครั้งเท่านั้นนะ และโจทย์ในวันนี้เนี่ยก็จะยังเกี่ยวข้องกับสถิติเหมือนเดิม ลองสังเกตให้ดีๆนะ ว่ามันจะถอดรหัสได้ยังไง ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย
เริ่มกันเลยนะพามพามไม่มีอะไรเลยอะโจทย์อะ
โหกราฟอีกแล้ว
โอ้กราฟอีกแล้ว
ตอนที่เห็นโจทย์ครั้งแรกนะคะ ก็โมโหเหมือนกันค่ะ เพราะว่าภารกิจที่สองมันยากมากเลยค่ะ ก็คิดว่าจะยากเหมือนเดิมค่ะ
เวลาเดินแล้วนะครับหารหัสเปิดเซฟให้ได้เป็นตัวเลขสี่ตัวมันเกี่ยวอะไรกับตรงนี้แล้วเกี่ยวอะไรกับที่เซฟ
โหยกราฟอีกแล้ว
ดูจากเซฟแล้วมันมีเป็นตัวกราฟเส้น ดูว่าอันไหนขึ้นอันไหนลงอะไรประมาณนั้นนะคะ ดูเสร็จแล้วเราก็มาดูความสูงและเตี้ยของแต่ละสีค่ะ
ลองเรียงก่อนลองเรียงก่อน สูงสุด เขียว
เรามาดูไหม อันนี้
ไม่ได้ อันนี้ต้อง อันนี้ต้องอยู่ตรงนี้
ต้องสลับ อันนี้ต้องสูงสุด
เขียวเขียวสลับ สลับ สลับเขียว
แล้วก็ฟ้าแล้วก็เหลือง
สูง ลง ขึ้น ลง เออ ได้ไหม
ถูกแล้วถูกแล้ว
ตอนแรกเห็นสีเยอะไปหมดเลย หนูก็คิดว่าเป็นเหมือนรหัสลับค่ะ แต่ว่าเราแค่ต้องเอาไปต่อด้วยกันค่ะ
อืมอืมอืม
ขึ้นลง ขึ้นนิดนึง ก็ลง
ไม่มีตัวเลขเกิดขึ้นมาเลย
อ่า หนึ่ง สอง สามสี่
แปด
ห้า หกเจ็ด
แปด
แปด แปด
แปด ห้า เจ็ด สาม
คิดว่าใช่ไหมลองดู
แปด
โอเคเปิดเลยเปิดเลย
ตอนแรกนึกว่าจะยากแต่สุดท้ายก็หมูหมูครับโดยสังเกตบนแผ่นโจทย์ถึงจะมีแค่เลขสิบตัวเดียวแต่ก็มีเส้นแสดงระดับของข้อมูลบอกไว้แสดงว่ารหัสก็คือค่าบนเส้นเหล่านี้ล่ะครับจากนั้นก็มาดูชิ้นส่วนสี่เหลี่ยมสี่สีลักษณะมันเหมือนนำมาต่อกันเป็นแผนภูมิแท่งครับพอลองต่อครบสี่สีแล้วทีนี้ก็สลับแท่งตามคำใบ้บนตู้เซฟที่เป็นเส้นกราฟบอกจุดสูงสุดของแต่ละแท่งครับพอเรียงแท่งสีเสร็จสุดท้ายก็อ่านค่าที่ได้บนแผนภูมิแท่งก็จะได้เป็นตัวเลขรหัสเปิดตู้เซฟนั่นก็คือ แปด ห้า เจ็ด สาม นั่นเองล่ะครับ
โอ้โห ฉันนี่มองคนไม่ผิดจริงๆเลย พวกเธอนี่คือสุดยอดผู้กล้าเลย พอพวกเธอจับทางได้ว่ากราฟแท่งและเส้นกราฟที่อยู่บนตู้เซฟเนี่ยมีความสัมพันธ์กับตัวเลขปริศนา พวกเธอก็สามารถแก้โจทย์ได้อย่างง่ายดายเยี่ยมมากๆเลยนะ คณิตศาสตร์เนี่ยมันก็เป็นเรื่องใกล้ตัวที่อยู่ในชีวิตประจำวันของพวกเราเนี่ยแหละ ฉันหวังว่าพวกเธอเนี่ยจะเห็นการคำนวณคณิตศาสตร์เป็นคณิต Mission แบบนี้ไปตลอดนะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะที่มาร่วมสนุกกับฉันในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะ บ๊ายบาย
สำหรับน้องๆทางบ้านสามารถเข้าไปร่วมสนุกตอบคำถามรับของที่ระลึกได้ที่ Facebook Fanpage ThaiPBS Kids หลังจบรายการนะครับ และกดติดตามพวกเราในทุกช่องทางกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ
มีความสุขที่สุดก็คือได้รหัสนั่นแหละค่ะ อยากบอกตะวันว่าขอบคุณที่ช่วยนะ เกรซก็ช่วยแบ่งความรู้คณิตศาสตร์ให้ฉันด้วย
วันนี้เราได้โอกาสมาเล่นคณิต Mission ค่ะ รู้สึกสนุกมากเลยค่ะ แล้วเราก็ได้เรียนรู้คณิตศาสตร์ไปด้วยค่ะ
ผมว่าเกมที่สองสนุกสุดครับ ถึงจะไม่ผ่านแต่ว่าความสนุกมันเยอะสุดครับ ถ้าใครชอบคณิตก็อย่าลืมมาร่วมสนุกกับรายการคณิต Mission นะครับ